อ้าว
ครับ
อ้าว
โอเค
อ้าวหนึ่งสองสาม
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ข่อยงามบ่ข่อยงามบ่
ว้า
งามงามแล้วเอาแป้งบ่ล่ะ
ย
ใครอยากงานต้องหันมาหากล้องตัวเอง
อ่ะนะคะ
เดี๋ยวคอยสิตั้งชื่อคลิปนี่คอยงามบอคอยงามบอนี่นะ
ว่าผมผมจะตั้งชื่อคลิปว่านางงอยครับเพราะว่างอยอยู่ตรงนี้ครับนางงอยครับ
อ้าว อ้าวทำมืออย่างนี้ด้วย ทำมืออย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคอยคอยจะตั้งให้เขาอะนางกวัก
ใครอย่าบังคอยเด้อ คอยขอแน่จะคลิป
ค่ะ ในเรื่องของอ่าส่วนของที่ดินน่ะ ที่ดินตรงนี้มันมีอ่ามี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านที่ถามว่าทำไมเราทำรั้วทำไมเราไม่ทำล้ม ถึงถึงบริเวณที่เนื้อที่ของเรานะคะ ตาม
ใช่
ตามสกหนึ่งเนาะ
อืม
สกหนึ่งน่ะ เนื้อที่ของเราคือจากคอสะพานมาเลยนะคะ
อืม
ค่ะ นั่นคืออ่าเป็นที่บริเวณของอ่าอ่าผู้ถือครองสิทธิ์ก็คือนายประดิษฐ์ยมพลตาคือพ่อของพอลลี่นะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าทีนี้มันเกิดประเด็นที่ว่า หนึ่งคือ ลานปู่พญานาคลานไหนพ่อปู่นะคะ โดน เจ้าหน้าที่เนาะมาเป็นมามาเป็น แปลงตรวจยึด ถูกตรวจยึดเพื่อที่จะรอคำเขาเรียกอะไรคำตัดสินจากศาลเนาะ
ครับ
แต่ที่จริงแล้วอ่ะถึงไม่ตรวจยึดอ่ะลุงพลเขาก็จะมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์ เพื่อที่มอบให้กับประชาชนคนกกอกนี่นะคะ เพื่อที่จะเป็นแลนด์มาร์คของของหมู่บ้านหรือว่าเป็นของจังหวัดของอำเภอของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่กกอกอะไรของเราเนี่ยค่ะ คือเขาเขาคิดเป็นนักพัฒนาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
นะคะ เราก็เลยจะไม่ล้อมเอา ไม่ทำรั้วล้อมเอา
ครับ
องค์ปู่ด้วย
อืม
นะคะ ในส่วนหนึ่งก็คือเป็นที่ตรวจยึดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ ลึกๆของลุงอ่ะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้กะจะเอาเป็นของตัวเองอยู่แล้ว เราก็เลยต้องทำรั้วแค่บริเวณตรงนี้
อืม
ค่ะ ที่จริงแล้วอ่ะถ้าเราจะทำจริงๆอ่ะเราทำไม่ถึงคอสะพานก็ได้รั้วน่ะเพราะว่าที่แถวที่ตรงเนี้ยมันเป็น ตามสกหนึ่งน่ะมันถึงคอสะพานนะคะ
อืม
ค่ะ
นี่เพราะว่าลุงลงต้นไม้ เนี่ยเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ลุงตั้งใจลุง
แต่ลุงไม่เสียดายนะ
อ่า ลุงตั้งใจที่จะให้เป็นอ่าสมบัติของชาติอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เป็นสมบัติของชาติแล้วก็คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือชาวบ้านกกอก
ใช่
ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดท่องเที่ยวแล้ว คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือชุมชนแถวนี้คือบ้านกกตูมกกอกหัวสูงแถวบริเวณรอบนะคะ ความตั้งใจของลุงดีมากนะเป็นนักพัฒนานะเขาเรียกว่า คือ คือคิดเพื่อเพื่อเพื่อชุมชนอ่ะเพื่อไม่ใช่ว่าเอาเอาไปเอาแต่ตัวเองอ่ะ ความคิดของลุงนะ นี่ก็เลยพอลลี่ก็เลยอยากสนับสนุนนะนะพูดถึง เป็นเป็น ความคิดที่แบบว่าไม่เห็นแก่ตัว
อืม
ค่ะ พอยัง
โอเค
แปดนาทียัง
สิบแปดยัง
แปดยัง
ได้แล้วครับ ลุงก่อนเพื่อนเลยครับ
เรียบร้อย
เอาเฮ้ยโอ้โห
ตาปานดูที่
และนี่ก็คือที่มาที่ไปของ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะคือที่มาที่ไปที่พี่พอลลี่พูดถึงนะคะ
ที่ดินตรงนี้นะคะที่ ที่คุณพอลลี่ได้พูดถึงนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
ได้
นี่ค่ะ
ตรงเนี้ยนะ ตรงลานพญานาคเหรอ
เนี่ยนะคะ ก็คือความเป็นมานะคะของของที่ดินตรงนี้นะคะ
ตรงลานพญานาคน่ะ มันเป็นที่ตรวจยึดแล้ว ขนาดเสียภาษีเรายังต้องไอ้ยกเว้น ค่ะ
แต่พ่อของคุณโพลี่
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือ
นี่นะคะ
ในสกน่ะมันมันมีเหมือนคุมอยู่แล้ว คือไปสู้กันในชั้นศาลเอา
อืม
เราก็เอาหลักฐานไปสู้เอา
ครับ
ค่ะ ตามนี้
แบบนี้เนาะ
แต่เพราะว่ามันเป็นคดีความแล้วน่ะ
อืม
เออก็คือสรุปก็คือ
หมดแล้วเหรอแค่นี้ใช่ไหม
ลุงพลเขา เป็นจำเลยอยู่แล้วเป็นไอ้นี่ไปแล้ว
อันอันที่เราขุดแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คือพอลลี่ก็เลยพยายามที่จะออกมา
แอดนุก็เกือบไปแล้วนะคะก็
อธิบายให้ฟังว่ามันมีแบบ
ความจริงค่ะเดินมาจากด้านหน้าบ้านลุงนะคะลัดมาตรงนี้แป๊บเดียวก็ถึงนะคะ
แบบนี้แบบนี้นะ มีหลักฐานครอบครองสิทธินะอะไรเงี้ย
อยู่ดีไม่ว่าดีนะคะ
ที่อื่นแถวนี้อาจจะไม่มีนะแต่แต่ของพอลลี่น่ะจะมีครบหมดแล้ว
โดนพี่นัทนะคะลวงนะคะให้มา ให้อ่า
เหลือตอนนี้ยื่นเรื่องขอโฉนดแล้วขอนสสามแล้ว
เดินอ้อมนะคะด้านล่างผ่านไอ้
อืม
แต่เราต้องรออ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ
ตรงคลองน้ำนะคะเกือบลื่นไปแล้วนะคะ กว่าจะได้คลิปนี้นะคือ
มันเป็นโควต้าแต่ละปีแต่ละปีอ่ะ
ลำบากมากเลยนะคะแต่ก็ท้าทาย
ใครยื่นก่อนได้ก่อน
ครับผม
นะคะก็ฝากเป็นกำลัง
เราเรายื่น
เออ
ใจให้กับเรานะคะ
ทีหลังเราก็
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอดิศร
อ่าต้องรอคิวอ่ะ
ดันดันขอบคุณนะคะขอบคุณ
สกลนครด้วยนะคะ
ค่ะแต่ถ้าอยากให้ได้เร็วๆต้อง
มากนะคะ
เอ้า
อ่าให้ศาลยื่นให้นะแต่ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอลลี่ยังไม่มีเวลา
ได้กินน้ำหรือยัง
โอ้กินหลายน้ำเลยมื้อนี้
นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่เราเรา
โอ้ย
ขอบคุณหลาย
ก็ยื่นทำเรื่องไปแล้ว
ๆเด้อแซ่บ
ครับ
วิ่งกับพ่อโอ้ยไป
เห็นพี่เห็นพี่แอนขุดหน่อไม้ด้วย
จ้ะ
ไปจังหวัดเกือบแทบทุกวันอ่ะอาทิตย์ช่วงแรกๆอ่ะ วิ่งเรื่องที่ดินนี่แหละค่ะเพื่อที่อยากจะช่วยลุงอะเนาะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ตามที่พี่บอลลี่พูดนะคะ นี่ก็ตามนี้เลยนะคะ
ก็ใจช่วยเนาะขอให้ได้
ค่ะ
ถ้าใครสงสัยนะคะก็อะไรก็เนี่ยค่ะ
อ่านสสามใบเนาะ จะได้
นะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
หลุดพ้นนะครับเพราะว่า
ตอนนี้หลุมเราก็กดเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ก็คือมีมีใบ
นะคะแอดแอนก็จะเอาของขึ้นไปไว้ข้างบนนะคะสวัสดีค่ะ
ใบตรวจสอบจากภาคเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าที่ดินตรงนี้อ่ะเราถือครองมาตั้งแต่ปีพศ ก่อนพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ
ไป
ครับ
แล้วก็เข้าครมอ่ามติ อ่าอะไรนะ พูดไม่เป็นลืมแล้ว ไอปีสองห้าสี่หนึ่ง
ครับ
เข้าเข้าเข้าไอเขาเรียกอะไรอ่ะ
แผน
ครมครมอะไรนี่แหละ
ครับ ครับเข้าครม
เออ นั่นแหละ
ประชุมมติมีประชามติออกมาแล้วนะ
<laughs> จำไม่ได้ เออ ว่าที่ดินตรงนี้อ่าอันนี้การถือครองสิทธิ์โดยนายประดิษฐ์นะนะ
เออ ครับผมยกให้ชาวบ้านแล้ว
อืม
พี่พอดี
ให้
ใช่
คะขอขอยิ้มสวยๆนะคะรูปหนึ่ง
ชาวบ้านที่อยู่ดั้งเดิมเป็นผู้ดูแลประมาณนี้นะ
ใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งสอง
ไม่สวยน่ะ จะฟ้องนะ
เออ ไม่ได้มีแค่หนูใช่ไหม
<laughs> มีคนมาขอรูปนะ ถ้าเอารูปไม่สวยออกเผยแพร่นะพรีฟ้องเด้อ
กำลังใจครับขอบคุณคุณพอรี่เนาะ